สวัสดีค่ะ รีวิวนิทานจาก ALTA Book นะคะ เรื่อง Applejack's Busy Day มาจาก story ของ My Little Pony นะคะสำนักพิมพ์ Hasbro หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าอ่านผิดหรือถูกนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าพวกแก๊งม้าพวกนี้นะคะ มีทั้งม้ายูนิคอร์นม้า อะไรนะเปกาซัสหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจแต่มีแฟนซีม้าหลายๆแบบนะคะสำหรับเด็กที่ชอบ ความน่ารักน่ารักอ่ะ เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ แล้วก็สามารถฝึกภาษาอังกฤษแบบง่ายๆได้ด้วยนะคะ สำหรับลูกชายเราอะเขาชอบนะ ไม่ได้แบบหมายว่าต้องเป็นลูกสาวดูการ์ตูนพวกนี้อย่างเดียวนะ เขาก็ชอบแล้วก็ชอบความแบบจินตนาการม้ามีหลายสีได้ แล้วก็มีหลายแบบอะไรเงี้ย ปล่อยพลังได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แกก็ถามมานะ เราก็คุยกับแกไปเรื่อยๆอ่ะ <laughs> ก็สนุกดีนะคะ แล้วก็ให้เด็กสังเกตนู่นนี่ด้วย ขอบคุณค่ะ